อยางนี้ใช่ไหมนี่นี่ก็เดินไปดูเลย หมาไก่เนี่ยหึนั่นไก่ยืนอยู่ไปอะไรขึ้น Is the crew affected by the ether rupture that just took place? Try to let the Prototype travel on level ground. This road should take you to the Power Plateau. Hmm, calling it Prototype just doesn't feel right. So, what's its full name again? trans Tranquil... Automatic... Opal Cart? I remember it being T-A-T-A or something. <laughs> มีรถอะไรตามหลังเนี่ยไปส่งองเหรอจะไปอะ่ะจะมาหยุดได้ไงละ่ะ <Hello, S 1> จะไปอะ่ะเ,เปิดเสากันอันนี้ละ่ะ ้ามเลยด้วยกันไปลุยต่อมาแล้วมาช่วยแล้วปัน มีตัวโหดกว่านี้ไหมเ,เจอของเหรอเอ่พามาดูมีอะไรล่ะไม่มีแล้ว เดี๋ยวเพื่อออกนอกทางเลยทางโดนปิดไว้เอาไม่ดีไอตัวข้างหลังช่วยได้ไหมเนี่ยเฮ้ยตัวเราจัดก,การได้ They're extremely... The rift above the power platform... So... Oh, uh -huh. Let's help Yvonne's designs. Prepare to activate the prototype. Let's go.

สับสนเฉยกดผิดปุ่มหร,ห,รหรือเปล่าเนี่ยเริ่มมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วมันคือ It's good. I think it's... It seems to be in pain. This emergency operation might be a little too early for Tata. We must be very Administrator, please destroy the exposed white core. ไปดูกันต่อไอ้ตัวกกลุ่มนี้ให้ตีซะนะ ah i thought i'd i thought i was done for thank you so much and look administrator the destruction caused by the blight is truly a terrifying sight oh มีการติดต่อมาท่ามเลยโอเคทางน,นี้ขาดไปไม่ได้ย้อนกลับ um เคเข้าไปข้างในต่อลุยเอ่อ ฟาดไอตัวข้างหลังรอก่อนเดี๋ยวเล่นด้วยคอ,อมโบต่อฟาดยังอีกแล้วยังไม่ตายอีกแล้วเฮ้ยลบอ้าวกดผิดกดผิดเดี๋ยวนีว้อือ ไม่เคยช,ชินปุ่มออ,ออมาตัวหนาให้ตัวเทโล่ยิงให้โล่มันแตกได้ไหมอือโล่หนาล้วยกันเนี่ยกักรจังเลยอือโล่แตกก็เสร็จสิปาดมาเลยเรียบร้อย เอาละ SOS ซอมแซมใขยับพิศนาต่อทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยมันเล่นยังไงเดี๋ยวพอต้องไปตามหา ยังไม่ได้ตอนนี้ใช่ไหมตัดแถวนี้ก่อนเปิดดันตีไล่ฟาดเลยเพื่อความรวดเร็วอือแต่กตตโตโลหนายอยู่ดิอื้อทำลายโลกหมดเลยได้ไหมเนี่ยอ,อ้หนาเลยกินอือ หลังเข้าฮึเดี๋ยว่อแล้วทางไหนต่อดูเป็นเยอะไม่สู้ทุกตัวแล้วกันนะพอดีทองเฟสได้เสร็จก่อน We need amethyst parts to repair these generators, Endman. It's awesome, huh? Oh, I'm going to go to the Oh, I'm going to go to เอาหมดเลยได้ไหมไอกระเป๋าเรานี้คางแี้ก็ดูพวกนี้ก็ซ่อมแซมมาเชนี่ซิปอันเรามีไหมเนะี่ยอ่านี่ไงซ่อมซ่อม คนี่ซ่อมเรียบร้อยต้อไปจางนน,งน้นอีกเหรอเฮ้าอย่ามาลังแกคนอื่นนะอือเอาไฟฟุ้นอืเอเฮ้ยขลงังขลังเข้า ซ้ำหมดยังไชอชงอะไรอ่ะไ,ไปไหนมาไปเป็นไงหละกดข้ามอยู่ดิอันนี้ก็เอ,อสอเอซ้ำแซมเอาละเล่นยังไงเออ มัวๆไปหมอนกันนะับอันนี้หนึ่งอันนั้นเกินอันนี้เกินอืมอีกต้องการสามงี้ไหมเกินเกินอีกอ้าวอีกสอง อือ้าวได้เฉยมัวนั่นเนี่ยได้ก็ดีทชงนู้นต่อเว่นส้นได้ไหมเอาได้ไหมอือฟาดเฮ้ยหลายวงหลายวง กิงต่อเนื่องต่อเนื่องอีกเอยฟาดฟาดเก็บแกะก่อนเก็บแกะิวฮิเออเยอะเอะเยอะเ้ยเลยขนแกะอือเออ ยายุยบบเออดเอ้ยหลบกันนพืวอความปลอดภัยเออเออเอ้ยหลายวงเยอะเข้าหลังมันซะอ,อลมสักทีซ้ำมัน จบไหมดอกนี้โอ้โอยัง,ง,งอีกเรื่อนนี้ก็กลางโลกเออเออมันจะหนาสัแค่ไหนกัเชียวโอเคหนามากทางเธอะอร้องเออเลยตัวใหญ่ละ ไปไหนบ้านมันเออจบจบสักทีอี๋ไหมยังซนอยู Arizona, ่ไหมมากะดานนี oh, ้แล้วเก็บสมรโ้่ด like ้กันเออ อย่าไปกลัวมันเออเอาอีกเอาเยอะๆเออเปิดดังตีต่อลบหลังเออป้านมันหางได้แล้วโล่อ่ะอือโอ้ยเข้าไปทำไมเนี่ยออกมา

ก็ฮ้น่าาเฮ้ยมันหนีเดี๋ยวคนเก็บก่อนอย่าพิ่งนีไม่อย่าพิ่งนีเออเกือบไม่ทันเฮ้ยมันมีลูก ปนนูน่นใครเป็นคนคิดระบบใหมันนีได้เนี่ยอะซ่อมนี่นก่อน,นแล้นน่าจะครล้มั้งเปิดประตูได้แล้วเ,เด็ไปเก็บของกอนกน่นเนี่ย ก็ไอ้ดูกลมๆนั่นก็น่าเก็บนะไปได้ไหมนมขึ้นทางไหนอันนี้น่าจะสูงไปปะโดดไม่ถึงไม่มีระบบเกาะก็ไปทางนู้นล่ะมีเดเซอร์อีกเออ เซ์วิสข้างในด้วยเออข,ขึ้นทางไหนได้ครับเนี่ยโอ้โหเลยเออปิดวกนี้ได้ไหมเปิดไปได้ไหมเออเอ๊ะแพลตฟอร์มนี่ เอ๊ะเหมือนนี่จะได้นะมีความเป็นไปได้เอาละลองดูขอแวะหน่อยปึ๊บเออขึ้นนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยเอา้าเอา้าลนเอา้เอาชิบหายเลยทำไมเอไม กดโดดแล้วมันไม่โดดฮึฮึโดดนี่โดดนี่แล้วก็ดูดนี่ฮึปอยปอยปอยฮึบให้มันสู้กันวิ่งฮึโอเคไม่ได้เก็บไหมผมมีให้เลือดไปวางหรอเฮ้ยนี่ก็มีเก็บของฮึบโอเค ฮึบเสียวร่วงอีกรอบเกียดปีนฮึบอ่ะยกอันนี้มาทับอ่ะโอเคไหมเฮ้ยอย่าบอกว่าต้องเลื่อนอันบนด้วยอ่ะฮึบลงมาปีตรงนี้ใช่ไหมอ้าวไม่มาล่ะติดเหรอมวะเหมือนจะติดโอเค แตละเอาอันนี้มานี่อ่ะมไปตรงนี้โอเคแล้วเอาอันนี้มาทับม,มาปึ๊บเรียบร้อยปึ๊บชึบอ,อาอโดนเฉยเออไม่กินได้กระโดดเลย,เลยเอา้าวของก็ลวยหมดไหม แล้วก็ถ้าไปทางนี้เฮ้ยเอลูกกมโกนั่นอ่ะหักทางได้ไหมให้มันวิ่งมาชนเลยโอเคได้ละเอาเก็บโคตรทุกอย่างอย่างตัวนีออ้นีแกเกือบไม่เห็นฮึบฮึบโอเคอเก็บไปแล้วเมือเ่อกี้ หมดของจริงยังจะไปแล้วนะหมดแล้วป่ะไปที่ประตูเลเซอร์เปิดช็อตคัดไปไอ,อ,อไรอ่แวะหน่อยเห็นพอดีเออโอเค โอเคประตูอยูใกล้